สวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ด วิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับวันที่ สาม เดือน สาม นะ เช่นเคยครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาอัปเดตนะครับผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์กันไว้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับคู่แรกเป็นทางปีเตอร์โบโรนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดนี้บวยของแชมเปี้ยนชิพนะครับมาเจอกับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้มองยังไงผมก็ว่าแมนซิตี้กินเต็มนะครับสุดท้ายซิตี้กดไปสองลูกติดเลยนะครับจากริยาดมาเรสแล้วก็แจ็คกรีลิชนะครับคู่ที่สองเบอร์ลี่กับเลสเตอร์นะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจบลงด้วยการเสมอนะครับทั้งจากสถิติที่สองนัดเจอกันเนี่ย ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันสองนัดครับขออภัยนะฮะก็เป็นเสมอกันทั้งคู่นะครับแล้วก็นัดนี้เนี่ยเลสเตอร์ก็ขาดผู้เล่นตัวหลักไปพอสมควรนะครับรูปเกมน่าจบลงประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับเลสเตอร์แก้เกมนะครับส่งเจมส์แมดิสันแล้วก็เจมี่วาร์ดี้นะครับที่ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังนะครับแล้วก็ทั้งคู่ยิงไปได้ในช่วงท้ายเกมนะครับเก็บสามแต้มกลับบ้านไปสำหรับคู่นี้นะครับคู่ที่สามเป็นมิดเดิลสโบรกับสเปอร์นะฮะคู่นี้ผมแอบเชียร์สเปอร์นะครับแม้ว่าเกมเหย้าของมิดเดิลสโบรนะครับในบ้านเล่นดีมากๆนะช่วงหลังนะฮะ แต่คู่นี้ ผมคาดว่าน่าจะ เป็นสเปอร์นะครับเก็บชัยชนะไปแต่สุดท้ายนะฮะ จบลงที่เสมอในเวลานะครับสเปอร์เล่นไม่ออกเลยนะฮะในนัดนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นมิดเดิลสโบรนะครับไม่ได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเก็บชัยชนะไปในศึก เอฟ เอคัพนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเป็นเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เป็นศึกใหญ่นะครับผมให้เอซีมิลานนะครับที่ ที่น่าจะแข็งแกร่งกว่านะครับเนื่องจากตอนนี้เขาอ่ะไม่แพ้มาหกนัดติดแล้วนะครับซึ่งฟอร์มของอินเตอร์นั้นค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับส่วนส่วนเอซีนั้นนะครับเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะขาดหัวหอกอย่างสลาตันไปก็ตามนะครับคู่นี้สรุปแล้วกินกันไม่ลงนะครับเล่นกันแบบถวายหัวสุดๆไปเลยนะครับครองบอลอะไรก็เท่ากันหมดนะฮะ ว่าจบเกมเลกแรกของโคปาอิตาเลียไปกับด้วยการเสมอแบบไร้สกอร์นะครับสุดท้ายก็คือเราวิเคราะห์ถูกกันไปแค่คู่เดียวนะครับพลาดสามนะฮะไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เอาใหม่นะครับค่ำคืนนี้ บอลไม่ค่อยมีนะครับผมคัดมาสองคู่นะครับที่จะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ดูผู้ฟังได้รับชมนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางเรอัล เบติสนะครับกับราโย่ บาเยกาโน่นะครับในศึกโคปาเดลเรย์นะครับคู่ที่สอง เป็น เอเวอร์ตันนะครับกับบอร์แฮม วูดนะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกเนี่ยเตะก็ดึกเลยนะครับตีสามนะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับเป็นเรอัล เบติสนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโย่ บาเยกาโน่นะครับโดย สิบ ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเรอัล เบติสนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะชนะไปได้สี่ครั้งนะครับราโย่ บาเยกาโน่ชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ นู่นเลยนะครับแล้วก็เสมอกันห้าครั้งนะครับหนักเสมอนะคู่นี้นะนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันเมื่อต้นเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ก็เป็นเรอัล เบติสนะครับเก็บชัยชนะไปได้ก่อนในเลกแรกนะครับบุกไปเก็บชัยชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้เจอกันสองครั้งนะครับเมื่อปีนี้นะก็ครั้งหนึ่งก็เป็นเบติสที่ก็บุกไปเยือนเหมือนกันนะครับแล้วก็จบลงด้วยการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับ ก็ปีนี้เบติสก็ยังไม่แพ้กับราโย่ บาเยกาโน่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของฤดูกาลนี้ของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนะครับเรอัล เบติสนะครับ เกมเหย้านะครับสิบสามครั้งล่าสุดนะเก็บชัยชนะไปถึงเจ็ดครั้งนะครับแพ้สี่เสมอสองค่อนข้างดูดีใช้ได้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของราโย่ บาเยกาโน่ค่อนข้างลำบากนะครับสิบสองนัดเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะแพ้เก้านะครับเสมอสองครับได้คะแนนเพียงแค่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งคู่นะฮะเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดของเรอัล เบติสนะครับใช้ได้เลยนะครับชนะเจ็ดแพ้สองนะครับเสมอหนึ่งนะฮะนัดล่าสุดเนี่ยแม้จะพลาดท่านะครับบุกไปหาเซบีย่านะครับแพ้ไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับก่อนนั้นนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนสองครั้งให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับมายอร์กาก็ยังไร้พ่ายนะครับแข็งแกร่งนะครับสำหรับเกมในบ้านของเรอัล เบติสสองนัดล่าสุดนะครับในส่วนของสี่ครั้งนะครับที่เปิดบ้านนะครับก็แพ้กับบีริลนะครับครั้งเดียวเท่านั้นเองครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยเกมในบ้านของเรอัล เบติสนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้นะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของราโย่ บาเยกาโน่นะครับ เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สามครั้งเท่านั้นเองครับแพ้หกเสมอหนึ่งนะฮะนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับก็พ่ายให้กับ ราชันชุดขาวไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะก่อนนั้นก็แพ้กับเอลเช่นะครับก็ถือว่ายังไม่ชนะใครมา สามสี่ นัดละนะครับสำหรับราโย บาเยกาโน่นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนชนะสองครั้งนะครับจากคิโรนาและก็มิรันเดสนะครับส่วนสองครั้งล่าสุดกับแพ้กับเซลตาบิโก้กับเอลเช่นะครับก็ถือว่า มีแนวโน้มที่แย่ลงนะครับในส่วนของเกมเยือนของราโย บาเยกาโน่นะครับนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนัดนี้จะไม่ได้ใช้งานวิกเตอร์กามาราซ่านะครับมาตินมอนโตย่าและก็ฮวนมิรันดานะครับเนื่องจากทั้งสามมีอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงทาง โรดิโกซานเชสนะครับที่มีปัญหาต้องรอทางสโมสร confirm มาอีกทีนะครับแต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่นะครับที่นัดนี้ได้ควันมี่นะครับกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงนะครับหลังจากพลาดในนัดล่าสุดที่ เจอกับเซบีย่านะครับในส่วนของราโย บาเยกาโน่นะครับนัดนี้คาดว่าจะมาในแผนเดียวกันนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนัดนี้จะไม่มีมาติน มาเกลันนะครับที่เจ็บแล้วก็ล่าสุดออสการ์วาเลนตินกับที่เพิ่งเจ็บจากนัดที่แพ้กับเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางอูไนโลเปสนะครับที่กำลังฟื้นตัวจากการบาดเจ็บเนี่ยก็น่าจะพลาดเกมนี้เช่นกันนะครับสรุปเลยละกันนะครับ นัดคู่นี้นะครับเป็นเลกที่สองของโคปาเดลเรย์นะครับหลังจากเลกแรกเนี่ยเป็นฝ่ายของเรอัลเบติสนะครับที่บุกไปเก็บชัยชนะมาครองไว้ก่อนกับเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะและตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับทั้งจากเกมที่ เจอกันสองเกมในปีนี้นะครับเรอัลเบติสยังไม่แพ้ ให้กับราโย บาเยกาโน่เลยนะครับแล้วก็เกมในบ้านของเบติสนะครับห้านัดหลังนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับก่อนหน้าที่จะมาแพ้กับเซบีย่านะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็ครองสถิตินะครับไม่แพ้ใครมาถึงห้าครั้งด้วยกันนะครับส่วนทางราโย บาเยกาโน่นะครับทีมเยือนนั้นตอนนี้ฟอร์มย่ำแย่มากนะครับแพ้มาห้านัดติดแล้วก็สามในห้านั้นพวกเขายังไม่สามารถทำประตูได้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็สองเกมเยือนล่าสุดเนี่ยก็แพ้ไปทั้งสองนัดนะครับซึ่งนัดนี้เกมนี้เนี่ยจบเกมก็คงเป็นทางเรอัลเบติสนะครับที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับสำหรับคู่ของเรอัลเบติสแล้วก็ราโย บาเยกาโน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สองแล้วก็เป็นคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะครับคู่นี้น่าสนใจนะครับเอเวอร์ตันครับจะเปิดกูดิสันพาร์คนะครับรับการมาเยือนของบอร์แฮม วูดนะครับคุ้นเตะกันดึกไปอีกนิดนึงนะครับตีสามสิบห้านะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้กันก่อนนะฮะ ทางเอเวอร์ตันนะครับ ก็ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับสิบสองนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของพรีเมียร์ลีกนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้แค่ห้าครั้งนะครับครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับแพ้หก เสมอหนึ่งครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ เกมเยือนนะครับของบอร์แฮมวูดนะครับสิบสองครั้งนะครับก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับชนะหกแพ้สามเสมอสามนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมของทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเอเวอร์ตันนั้นค่อนข้างย่ำแย่นะยี่สิบสี่นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปแค่หกนะครับแพ้ไปถึงสิบสี่นะครับเสมอสี่คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับในส่วนของบอร์แฮมวูดนะครับทีมจากลีก ดิวิชั่นห้าของอังกฤษนะครับยี่สิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะไปถึงสิบหกครั้งนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับแพ้สามเสมอแปดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าบอร์แฮมวูดนั้นก็ดูดีกว่านะครับภาพรวมนะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับของทั้งคู่เริ่มที่เจ้าบ้านนะเอเวอร์ตันนะครับสิบนัดล่าสุดนี้แพ้ไปถึงหกครั้งนะครับเสมอสองชนะสองครั้งเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงแมนซิตี้นะครับก็แพ้แบบไม่น่าเกลียดนะศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนนั้นไปเยือนนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนัดนี้ก็แพ้เซาท์แฮมป์ตันอีกนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองทำให้ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันเออขออภัยนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยแพ้มาสองนัดติดแบบไร้สกอร์เลยนะครับในส่วนของเกมในบ้านนะครับของเอเวอร์ตันนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับห้าครั้งล่าสุดเนี่ยชนะไปได้แค่สองครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามครั้งนะครับชนะแค่ลีสและก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าในนัดที่ชนะนี่ก็ยิงเยอะอยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ดีในส่วนของเกมรับในบ้านนะครับมาดูในส่วนของทีมเยือนนะครับบอร์แฮม วูดนะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยถือว่ากลางๆนะครับตอนนี้นะชนะห้านะครับเสมอสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของ East Like นะครับเก็บชัยชนะไปนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของบอร์แฮมนั้นห้าครั้งล่าสุดนะครับชนะบอร์นมัธนะครับในศึก เอฟ เอคัพนะครับหักปากกาเซียนเลยนี่นะครับแล้วก็ก่อนนั้นกับฮาลิแฟกทาวน์นะครับ หลังหลังจากนั้นนะครับสามนัดล่าสุดมาแพ้รวดเลยนะครับในส่วนของเกมเยือนขออภัยนะฮะเสมอครั้งหนึ่งในในนัดล่าสุดนี่เจอกับทอคียูไนเต็ดนะครับ เรียกว่าสามนัดล่าสุดนี้ยังเก็บชัยชนะไม่ได้แล้วกันนะครับแล้วก็ยิงประตูไม่ได้สักนัดในส่วนของเกมเยือนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกันนะครับในส่วนของเกมเยือนของบอร์แฮม วูดในสามนัดล่าสุดนะครับ มาดูในส่วนของความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับวันนี้เอเวอร์ตันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนที่เลือกใช้วันนี้ภายใต้การคุมทีมคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับนัดนี้ จะไม่มีดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับ อันวาเอลกาซี่นะครับผมแล้วก็เดเลอาลีนะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เพราะว่าน่าจะซื้อขายมาหลังจาก ฤดูกาลปิดฤดูกาลหน้าหนาวนี้นะครับในส่วนของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับฟาเบียนเดลฟนะครับทอมเดวิสนะครับแล้วก็เบนกอดฟรีนะครับสี่คนที่เจ็บนะครับลงช่วยทีมไม่ได้แน่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ เอเวอร์ตันนะครับค่อนข้างหายไปเยอะพอสมควรอยู่นะครับในส่วนของ บอร์แฮม วูดนะครับจะมีดานิโลโอซี่นะครับแล้วก็เจมี่เร็กฟอร์ดนะครับที่ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับน่าจะซื้อขายมาทีหลังเช่นกันครับกับแผนสาม ห้า สองนะครับของบอร์แฮม วูดถือว่าครบพร้อมในเดียวในนัดนี้นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันนะครับซึ่งถือว่า เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับที่ทีมจากลีกอันดับห้าของอังกฤษนะครับจะโคจรนะครับขึ้นมาพบกับทีมจากลีกสูงสุดนะครับซึ่งที่ผ่านมาบอร์แฮม วูดเนี่ยเรียกได้ว่าหักปากกาเซียนมากๆนะครับที่สามารถเอาชนะบอร์นมัธนะครับทีมหัวแถวของแชมเปี้ยนชิพไปได้ในนัดที่แล้วของศึก เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็น นัดประวัติศาสตร์ของทีมเลยก็ว่าได้นะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบ เอฟเอคัพมาได้ลึกขนาดนี้นะครับและแม้ว่าตอนนี้นะครับเอเวอร์ตันนะครับภายใต้การคุมทีมของแลมพาร์ดนั้นอาจจะแพ้ไปถึงสามจากห้าเกมนะครับแต่ว่าเขายังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองเยอะนะครับรวมไปถึงในนัดนี้เช่นกันนะครับซึ่งบอร์แฮม วูดนะครับหลังจากเอาชนะบอร์นมัธมาได้เนี่ยฟอร์มก็เริ่มแกว่งนะครับจากห้านัดหลังสุดที่นับจากชนะบอร์นมัธมาเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับซึ่งนัดนี้นะครับ ด้วยความต่างชั้นของทีมแล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับคาดว่าเอเวอร์ตันนะครับน่าจะหยุดความทะเยอทะยานของบอร์แฮม วูดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เก็บชัยชนะในนัดนี้ไปนะครับสำหรับคู่ของเอเวอร์ตันกับบอร์แฮม วูดนะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างประการใดสามารถ คอมเมนต์นะครับลงมาใต้คลิปนี้จากลิงก์ YouTube ได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ